สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับ รอบนี้ด่านที่ 46-50 นะครับผม 29 บล็อกใสกับ 20 คุกกี้ให้มา 24 หมู โอ้โห เริ่มโหดแล้วนะครับ มาถึงก็เรียงลูกกวาดใหม่เลย จะโหดไปไหน จัดไปเลยระเบิด เริ่มยากแล้วนะครับด่านนี้เก็บคุกกี้นะครับ เราต้องทำลาย candy ที่ติดกับคุกกี้ก่อนนะ
ยอด
แล้วก็เก็บไอเทมพิเศษไปในตัวด้วยครับ พอได้ไอเทมพิเศษแล้วก็ทำลาย ไอเทมระเบิดจงมา สายตาต้องไวนะครับ ไอเทมระเบิดจงมา ไอเทมระเบิดจงมา โอ้โหจับมาทำไมเยอะจัง3ระเบิดเลย จับมา3ระเบิดจนไม่มีตัวมูฟเลยครับ เราเสียดายระเบิดไม่อยากใช้ระเบิด อยากจะเลื่อนระเบิดมาให้ต่ำหน่อย หมดตัวมูฟ จัดไป มูฟไป สุดท้ายก็ต้องใช้ระเบิด
เหลือเชื่อ
แบบนี้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องทำตาม
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ
5 มูฟนะครับกับ อีก แค่1บล็อกใส โอ้โห
เหลือเชื่อ
เกือบไม่รอด มัวแต่เล่นนะครับ
เลิศอ่ะ
โอ้โห ได้แค่2ดาวเอง โอเคนะครับเล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ยาวไปเลยนะครับด่านที่47 ด่านนี้16พิซซ่านะครับกับ25บล็อกใสให้มา28หมู จัดมา จัดมา
ดีงาม
จัดมา จัดมา จัดมา
ดีงาม
จัดมาครับปิดฉาก ด่านที่47นะครับเล่นให้ดูเป็นแนวทางอีกแล้ว3ดาวโอเคหน่อยครับจัดไปด่านที่48ด่านนี้52บล็อกใสนะครับกับ8พิซซ่าตรงกลาง จริงๆเราเล่นด่านลึกๆแล้วก็ย้อนมาเล่น ด่านแรกๆใหม่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า เหมือนพอรู้ทางเกมนะครับก็ หาไอเทม ได้ง่ายขึ้น เริ่มยากขึ้นใช่ไหมครับทำลายบล็อกใส่ด้วยเนาะ
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
ดีงาม
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ สะสมไว้ก่อนนะครับไอเทมพิเศษ ปรากฏว่าตายไม่ได้ใช้ <laughs> อือหืออือหือ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
เหลือแค่6มุมนะครับ ทำเล่นจนเพลินนะครับเนี่ย
เลิศอ่ะ
อือหือ เล่นไม่ได้นะครับมันต้อง
เหลือเชื่อ
จัดให้ดูนะครับ กงจักรหลักสีกระจรวด
เหลือเชื่อ
ด่านที่48ผ่านไปนะครับ
สุดยอด ดีงาม ดีงาม
ด่านที่49กันต่อนะครับ ไหนด่านที่49อยู่ไหนอยู่นี่จัดไป ด่านนี้24บล็อกใสกับ16พิซซ่า ช่วงนี้รู้สึกเกรียนพิซซ่าไงไม่รู้ครับ พิซซ่าเยอะจัด
สุดๆไปเลยอ่ะ
พิซซ่าเยอะจัด
เลิศอ่ะ
จัดเลยครับ
เหลือเชื่อ ดีงาม
ตอนนี้เหลือแค่1บล็อกใสนะ
ดีงาม
จัดไปลูกพ่อปลาน้อยเรียบร้อยนะครับ
สุดยอด
ด่าน49ก็ยังดูเหมือนง่ายอยู่นะครับ ด่าน50นะครับยาวไป ด่านนี้8พิซซ่านะครับกับ9หมีน้อยที่ต้องตามหา ไอเทมจรวดจงมา กินพิซซ่าก่อน
เลิศอ่ะ
ไอเทมระเบิดไปดีกว่าครับ
เลิศอ่ะ
เบิร์ดเป็นรูปอะไร
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
เห็นแล้วนะครับหมีแอบซ่อนอยู่ตรงนี้
เหลือเชื่อ
เห็นหมีแล้วเห็นหมีแล้ว เห็นหมีแล้ว
สุดยอด เลิศอ่ะ ดีงาม
มีซ่อนหนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับด่านที่50ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับคลิปที่51ด่านที่51ถึงด่านที่55นะครับผม จัดไป